สวัสดีเด็กๆรักดีทุกคนวันนี้ครูเต้ยจะมาติวสอบบทตรีโกณของน้องๆม ห้า กันนะครับอาเริ่มกันข้อที่ หนึ่ง จงหาค่าของไซน์ลบสามพายบวกคอสห้าพายส่วนสองลบไซน์สามสิบห้าพายส่วนสองเท่ากับเท่าใดอ่าเราจะมาเริ่มกันที่ตรงไซน์ลบสามพาย อ่าลบสามพายมันมายังไงก็คือเริ่มต้นจากวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเอง วงกลมหนึ่งหน่วยเราเริ่มที่ตรงศูนย์องศานะครับแต่เราวัดตามเข็มนาฬิกาอ่าเราวัดไปครึ่งวงกลมตรงนี้ก็จะได้ลบพายเราวัดไปอีกจนครบหนึ่งรอบตรงนี้ก็จะเรียกลบสองพายนะครับแล้วก็ไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ตำแหน่งก็จะเป็นลบสามพายลบสามพายตรงนี้ก็จะเป็นคู่อันดับที่ชื่อว่าลบหนึ่ง ศูนย์อ่าตามที่เรียนมานะครับคือ cos เนี่ยคือค่า x sin เนี่ยคือค่า y เพราะฉะนั้น sin ลบสามพายค่า y ของมันก็คือศูนย์นั่นเองอ่าต่อไป cos ห้าพายส่วนสองนะครับห้าพายส่วนสองนั่นก็คือวัดทวนเข็มนาฬิกาอาจากตรงนี้เป็นศูนย์ขึ้นไปเป็นพายส่วนสองอ่าถ้าเราจะวัดตรงนี้เนี่ยแล้วถ้าเรามองเป็น ส่วนสองก็จะได้เป็นสองพายส่วนสองซึ่งตัดแล้วมันก็เป็นพายเหมือนเดิมอ่าไป ไปต่อกันตรงนี้ไปนิดนึงก็จะเป็นสามพายส่วนสองแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือสามร้อยหกสิบองศาก็จะเป็นสี่พายส่วนสองตัดแล้วก็เหลือสองพายทีนี้เขาต้องการห้าพายส่วนสองก็ไปอีกนิดนึงที่บริเวณเก้าสิบองศาตรงนี้ก็จะได้เป็นห้าพายส่วนสองก็คือตำแหน่งเดียวกันกับพายส่วนสองนั่นเองตรงนี้ก็จะมีคู่อันดับเป็นศูนย์กับหนึ่งโอเคค่า cos คือ x เพราะฉะนั้นตรง cos ห้าพายส่วนสองก็ต้องเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็มาเป็น sin สามสิบห้าพายส่วนสองอ่ะโอเคจากข้อจาก cos ห้าพายส่วนสองเมื่อกี้แล้วก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเป็นพายส่วนสองพอลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นสามพายส่วนสองแล้วก็กลับไปตรงบริเวณพายส่วนสองก็จะนับได้เป็นห้าพายส่วนสองน้องๆเห็นอะไรไหมว่ามันจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยเป็นหนึ่ง สามขึ้นไปเป็นห้านะงั้นแปลว่าเรานับต่อเลยให้ครบสามสิบห้าก็แปลว่ากลายเป็นเจ็ด ขึ้นไปเป็นเก้าแล้วก็มาสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบสามแล้วก็ สามสิบห้า ฉะนั้นตรงนี้เป็น สามสิบห้า พายส่วนสอง ซึ่งก็ตรงกับ สาม พายส่วนสอง นั่นเอง ตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดมีคู่อันดับเป็น ศูนย์ ลบ หนึ่ง อ่ะตรงนี้เขาถามค่าไซน์ค่าไซน์คือค่า y เพราะฉะนั้นตรงนี้ไซน์สามสิบห้า พายส่วนสอง ก็จะเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองอ่ะข้อนี้เขาบอกว่าให้เอาไซน์ลบสามพายบวก cos ห้าพายส่วนสอง แล้วก็ลบไซน์สามสิบห้าพายส่วนสอง ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ แล้วก็ลบกับลบหนึ่ง ลบลบเป็นบวกก็จะได้เป็นช้อยงองูตอบหนึ่งนั่นเองนะครับ